ปี สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้รถ SUV ระดับตำนานคันนี้แข็งแกร่งขึ้น หรูหราขึ้นและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมากกว่าเดิม ใครที่หลงใหลในพลังความทนทานและภาพลักษณ์สุดภูมิฐานของ Land Cruiser เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือ SUV ที่จะยกระดับมาตรฐานใหม่ของวงการรถยนต์ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริงเมื่อมองจากภายนอก สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser มาพร้อมดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความบึกบึนและความหรูหรา ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ไว้อย่างครบถ้วน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ กันชนหน้ามีการออกแบบให้ดูสปอร์ตและพร้อมลุยมากกว่าเดิม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความเท่และความมั่นคงเมื่อขับขี่บนถนนทุกสภาพตัวถังของ Land Cruiser ใหม่ใช้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่ถูกพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นแต่มีน้ำหนักเบาลง ส่งผลให้การทรงตัวดีขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อต้องขับบนเส้นทางออฟโรด ด้านหลังของตัวรถมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูและล้ำสมัย ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดแบบอัตโนมัติ พร้อมระบบ kick sensor เพิ่มความสะดวกสบายเวลามีของเต็มมือ สีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉดทั้งสีดำเมทัลลิกสีขาวเพิร์ลและสีบรอนซ์ใหม่ที่สะท้อนภาพลักษณ์แห่งความภูมิฐานเมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะรู้ทันทีว่าความหรูหราของ Land Cruiser ปี สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเบาะหนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บอย่างประณีตพร้อมระบบระบายอากาศทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางให้บรรยากาศการเดินทางเต็มไปด้วยความรื่นรมย์ระบบปรับอากาศแบบแยก สี่ โซนถูกติดตั้งมาให้เพื่อให้ทุกที่นั่งได้รับอุณหภูมิที่เหมาะสม พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้อย่างสะดวกแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน รวมถึงระบบ Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้า เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่สำหรับขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Toyota Land Cruiser มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตร วี หก ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยเก้า แรงม้าแรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมด Multi Terrain Select ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับตามสภาพถนนได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นหินลูกรังโคลนหรือทราย Land Cruiser ยังมาพร้อมระบบ Crawl Control ที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางออฟโรดยากๆได้อย่างมั่นใจในด้านการขับขี่บนถนนเรียบ ระบบกันสะเทือนใหม่ได้รับการพัฒนาให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีกว่าเดิม พร้อมระบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งของโช้คอัพตามสภาพถนนแบบอัตโนมัติ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน ทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารเงียบสงบและหรูหราเหมือนอยู่ในรถลักชัวรี่ระดับสูงระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐาน Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนกลางคืน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ราคาของ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงสุดถึง หก ล้านบาทสำหรับรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน แม้ราคาจะค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความทนทานสมรรถนะอันยอดเยี่ยมความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยก็ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ Toyota Land Cruiser ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV สำหรับการเดินทางเท่านั้นแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ความมั่นใจและความภูมิฐานที่สะท้อนถึงรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกผจญภัยนอกถนน รถคันนี้พร้อมจะพาคุณไปทุกที่อย่างมั่นคงและมีสไตล์ นี่คือ SUV ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยได้อย่างลงตัวที่สุดจากโตโยต้าในยุคใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก